สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดปอย ตรีชฎาโพสต์ถึงรัฐสืบเนื่องจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ระบาดหนักไปทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทยตอนนี้พบผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวแม้ว่าบางครั้งนั้นจะได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วก็ตามก็ยังติดเชื้อโควิด -19 ได้อยู่ซึ่งทำให้ในขณะนี้มีการถกเถียงกันสนานหาเหตุผลถึงคุณภาพของวัคซีนกันอย่างมากมายว่าเกิดอะไรขึ้นแถมภูมิคุ้มกันหลังจากที่ฉีดไปแล้วก็ลดลงอีกด้วยจึงทำให้บางคนไม่กล้าจะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 กันเป็นจำนวนมากล่าสุดปอย ตรีชฎานางแบบนักแสดงสาวสองมากความสามารถเจ้าของตำแหน่ง Miss International Queen 2547 และ มิสทิฟฟานี่ Universe 2547 ก็ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กฟาดกลับแบบเจ็บๆถึงปมวัคซีน2เข็มที่ไม่ได้ช่วยอะไรงัดหลักฐานให้ชัดๆลั่น2ข้อเน้นผู้นำไม่รับฟังความเห็นจากประชาชนโดยเธอโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าซิโนแวค2เข็มไม่ช่วยโดยเฉพาะในกรณีสายพันธุ์เดลต้าเพราะฉะนั้น 1. รัฐบาลต้องจัดหาวัคซีนที่มีประสิทธิภาพจริงๆในการป้องกันการแพร่และลดอาการเซเวียในผู้ติดเชื้อทันทีซึ่งในปัจจุบันวัคซีนทางเลือกที่ดีที่สุดคือ mRNA และ Subunit วัคซีน 2. เราประชาชนตาดำๆจะยังคงต้องป้องกันระมัดระวังอยู่ดีถึงแม้ว่าช่วยได้หรือไม่ได้เลยเพราะนโยบายทางเลือกต่างๆไม่ได้ตรงความต้องการหรือรับฟังความเห็นจากประชาชนหรือแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญนักวิจัยนักระบาดวิทยาผู้นำประเทศไม่ได้ให้ความสำคัญแล้วไซเราจะทำอย่างไรได้อีก Evidence จากอาจารย์แพทย์ Prapaporn แพทย์ระบบภูมิคุ้มกันโรงพยาบาลรามาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ